ช่วง Recommend of the Week กับหนังที่ต้องดูปู่สมบูรณ์
ภาพยนตร์เรื่องปู่สมบูรณ์นะคะ
เรื่องปู่สมบูรณ์นะคะ
เรื่องว่าปู่สมบูรณ์นะคะ
ภาพยนตร์สารคดีเรื่องปู่สมบูรณ์
ภาพยนตร์สารคดีในประเทศไทยเรื่องหนึ่งที่น่าจับตามองมากเลยก็คือเรื่องปู่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ
เป็นเรื่องราวความรักของคู่รักสูงวัยคู่หนึ่ง เขาใช้เวลาในการถ่ายทำนานถึง สี่ ปีนะคะ ก็เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่น่าจับตามองอย่างมากเลยนะคะ
ดูแลกันความรักที่มีให้กับกันในวัยชรา
ครับ
น่าซึ้งมากนี่เป็นเรื่องจริง
เป็นเรื่องจริงนะครับ เป็นของคุณปู่ที่ชื่อว่าปู่สมบูรณ์แล้วตัวละครทั้งหมดเป็นเรื่องจริงหมดเลย เป็นตัวละครซึ่งอยู่ที่อำเภอเสนาจังหวัดอยุธยา
ปู่สมบูรณ์เนี่ยเป็นสารคดีที่มีความเป็นสากลนะครับ มีเนื้อหาที่แตะต้องใจ มีเนื้อหาที่ให้กำลังใจนะครับ เมื่อเมื่อเราดูหนังจบ
นะคะก็นั่นแหละค่ะ ตามตาม
ตามนั้นแหละค่ะ
ตามนั้นแหละค่ะเพราะ
ไม่คือสิ่งที่เป็นเสน่ห์ของหนังแบบนี้คือมันดูจริงมาก
เพราะมัน
เพราะมันจริงค่ะเพราะมันจริงนั่นเอง
ที่สำคัญคือการที่เขาหยิบยกประเด็นของชีวิตของคนแต่ละคนเนี่ยมันเป็นชีวิตของคนธรรมดา ซึ่งเราก็พบปะ หรือว่าเห็นได้แต่ว่าไม่เคยที่จะได้ดำดิ่งลึกลงไปในชีวิตของแต่ละคน
จริงๆแล้วอะค่ะมันมีอยู่ยุคสมัยหนึ่งที่คนเชื่อว่าชีวิตคนธรรมดาเนี้ยไม่มีเรื่อง
ไม่มีอะไร
ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นเพราะเรารู้จักกันเราเห็นคนข้างบ้านเราเห็นตัวเราเห็นปู่ย่าตายายแต่จริงๆแล้วไอ้เรื่องเหล่านั้นแหละมันคือเรื่องที่เรามองข้ามไปแล้วไม่มีใครเอามาเล่าสักที
เป็นหนัง โรแมนติก documentary ครับผมที่ที่แบบว่าหาดูได้ยากครับผม
ก็คือยุคนี้ก็เราก็อาจจะเป็นยุคดิจิตอลใช่ไหมครับ เป็นสังคมสมาร์ทโฟนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของเขามันไม่มีอะไรเลยไม่มีเทคโนโลยีก็มันน่าจะให้เราใส่ใจกันมากขึ้น
มันมากกว่าคู่รักครับผมมันเหมือนกับอยู่กันแบบเป็นคู่ชีวิตอยู่กันแบบเป็นเพื่อนตายคู่หนึ่งมากกว่าครับผม
ความรักในยุคก่อนมันน่าจะมีอะไรดีมากกว่าในตอนนี้หรือเปล่าน่าจะหาคำตอบได้จากหนังเรื่องนี้ครับเหมือนที่ผมได้คำตอบ
โอ้ยฉันชอบโปสเตอร์จังเลยอ่ะ
แล้วก็เนาะ
ไปดูปู่สมบูรณ์อย่าลืมเอาผ้าเช็ดตัวไปเช็ดน้ำตากันด้วย ถ้าทางจะเศร้าน่าดู แต่ว่ามันก็จะคุณจะเต็มอิ่มกับความรู้สึกดีๆกลับออกมาแน่นอนฝากบอกต่อกันไปด้วยก็ได้นะนะคะ
คุณผู้ชมเชื่อในรักแท้ไหมคะ ถ้าไม่เชื่อต้องไปดูสารคดีเรื่องนี้ค่ะ
เมื่อตะวันนิทราฟ้าจะรอพบจันทร์ฉันจะฝันถึงเธอ